นิตยาบ่ได้รำดอกที่ออกเมีย
แล้วนะครับโอ้ยเขาถ่ายกันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ตั้งอยู่โน่นนะครับบอกอย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่าย จัดเท่านี้ปีหน้า ไม่ใช่เท่านี้หรอกเชื่อเถอะปีหน้าเจ้าภาพมาใหญ่กว่านี้เพราะมีโชคมีลาภขายของดี นะครับเพิ่งรู้ว่าเจ้าภาพทำอะไรก็วันนี้แหละครับ ครับที่ผ่านมาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนึก ปีแรกว่าไงนะเขามาทำอะไรก่อนเราเรายังไม่ได้บวงสรวงเลยเขามาตั้งก่อนแล้วปีแรกใช่ไหม แล้วก็ปีที่สอง ปีที่สองเข้ามากลางคืนนะครับ เกิดปาฏิหาริย์ เคยเห็นไหมปาฏิหาริย์ใครได้ดูหรือยัง นะครับแสงไฟลอยลงมา ระเบิดบุ้ม โอ้ยแสงสว่างไปทางท้องฟ้านั่นคือปาฏิหาริย์วันที่เขามาไม่รู้รถคันนี้หรือเปล่านี่มาแบบนี้เลยเนี่ยมาแบบนี้เลย
เขาบอกว่าเขายังมีคลิปอยู่นะ
นี่อยู่นี่ก็มีเขาส่งมาให้แล้ว ลงไปแล้วไปดูช่องวิ่งมานะครับบ่าวมืดอยู่ตอนนั้นบ่าวมืดก็มาดูไปดูกล้องวงจรปิดภาพต่างๆจริงๆแล้วนะครับมีทางบ้านสอนศรีแจ้งแล้วคืนก่อนหน้านั้นคืนหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เช่นกัน นะครับเกิดสองคืนซ้อนๆนะครับเหลือเชื่อจริงๆนะครับสิ่งปาฏิหาริย์ไม่เชื่อเราก็ต้องเชื่อใครเคยไหมแสงไฟ
ตอนนี้ก็บายศรีกำลังขึ้นแล้วนะ
จำไม่ได้
เอฟ ซี นะ
เขาก็จำไม่ได้ถามแล้ว
อันนี้ก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็
นะครับแต่รู้ว่าปู่ให้มาวันไหนก็มาวันนั้นเขาแจ้งอย่างนี้ครับ
นำภาพเอฟซีนะมาฝาก เอฟซีทุกคนนะคะ
แล้วแต่ความเชื่อนะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาแล้วแต่ปู่จะให้มาวันไหน ปู่จะสั่งเขาเอง ผมก็ฟังแล้วผมก็อึ้งเหมือนกันนะครับ สิ่งต่างๆที่เราไม่เคยเจอสิ่งต่างๆที่เราไม่เคยเห็นนะครับเราก็ได้เห็น
อุ้ยโจแมมหนู
เชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่เราเชื่อไว้ก่อน นะครับเราอยู่ที่นี่ถ้าไม่เชื่อคงไม่อยู่ที่นี่แล้วครับ คนคนไม่เชื่อเขาบอกว่าเดี๋ยวปู่ก็คัดสรรออกไป นะคนไม่ศรัทธาจะไม่ได้อยู่เท่านั้นนะครับจะอยู่ที่นี่ นะครับทางเจ้าภาพนะครับที่มาวันนี้ถ้าเราถ้าเราได้ถามเขานะครับถามเขา
สวยงามมากเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่น
ถามแบบผิวเผินนะครับยังยังได้
เอ่อเขาเรียกว่าตอนนี้
ยัง ยังได้อะไรเยอะนะครับ
ของที่ถวายนะคะ
ทำไมต้องมาทำทุกปี
เอ่อบวงสรวงนะคะ ก็ถวายบวงสรวงบ่ายสีเนาะ
นะครับปีนี้เป็นครั้งที่สาม
นะคะสวยงามมากเลยนะตอนนี้จัดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
นะครับ ทำตั้งแต่ถ้าผม
เออ
เดาๆน่าจะทำมาตั้งแต่โน่นนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าถ้วยฟูเฟื่องฟ
กกอก นะครับเพราะว่าหลังจากเราทำปีนี้คือบวงสรวงวันที่เก้า
ู ทองหยิบหยิบเงินหยิบทองนะคะ
เขามาทำก่อนนะครับเขามาทำก่อนวันที่เก้ามกรา
อ่า ขนุนหนุนนำฟักทองทองเป็นนุ่งเป็นทองนะ
ของ ปีที่แล้วนะครับ
จ้ะ สวยงามมากเลยนะทุกคน
เราก็มาดูตอนนั้นเราหวาดระแวงมากนะครับใครทำอะไรให้เราเนาะใครจะมาทำอะไรองค์ปู่เราเนาะคิดไปแล้วนะครับแล้วก็ลำเราก็คิดเยอะนะครับตอนนั้น
เนี่ย
ปีที่สองนะครับเริ่มเข้าใจปีนี้เข้าใจกันมากขึ้น เจ้าภาพนะครับที่ มาให้ความเคารพความศรัทธานะครับรู้สึกว่า นะครับจะจะเคารพศรัทธาแบบลึกซึ้งมีความเชื่อมีอะไรที่มากกว่าพวกเราเองนะครับที่มากกว่าเราที่เราจะสัมผัสได้ นะครับผมเคยคุยกับน้องๆหลายคนด้วยซ้ำไปว่า อยู่เธออยู่ที่นี่อยู่กันไปวันที่เรา ยังไม่ได้อะไรวันที่เราไม่มีคนดู สักวันหนึ่ง องค์ปู่จะประทานให้เราเององค์ปู่จะดูแลเราเอง นะครับพอมาถึงวันนี้ นะครับวันนี้นะครับเริ่ม
สวยงามมากเลยนะคะ
เริ่มมีความรู้สึกที่ดีเริ่ม
อันนี้นะคะ
มียิ้มแย้มแจ่มใสนะครับรายรับจาก YouTube
นี่นะ
นะครับจากเดือนละสองเดือน สามพันห้าร้อย ตอนนี้นะครับก็มีหลักหมื่นสองหมื่นสามหมื่น นะครับที่ไม่ไม่ไม่พูดอะไรไม่โป้ปดปดเท็จนะครับก็เริ่มกันนะครับจากน้อยๆหลายคนเริ่มอยู่ได้นะครับนี่ ด้วยพลังศรัทธาขององค์ปู่นะครับที่ยืนอยู่วันแรกใครหลายคนนะไม่คิดว่าตัวเองจะอยู่ได้หรอกครับนะครับมีรายได้ สองพัน บาท สามพัน บาทมันอยู่ไม่ได้ นะครับแต่วันนี้ วันนี้อยู่ได้แล้วนะครับบอกว่าทุกคนอดทนเดี๋ยวองค์ปู่ก็ให้เราเองสักวันหนึ่งนะครับทนไม่นานก็ประสบผลสำเร็จจริงๆนะครับหลายคนเริ่มประสบผลสำเร็จนะครับ เอฟ ซี ก็เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่กับองค์ปู่ผมได้พูดคุยกับหลายคนเขาบอก หลายคนขอนั่นคือความเชื่อนะครับผมบอกนั่นคือความเชื่อของแต่ละบุคคล ขออะไรก็ได้ นะอย่างป้าอ้วน อย่างคุณเหนียวนึ่ง อย่างใครละผมเพิ่งคุยเมื่อเร็วๆนี้นะครับบอกว่า ขออะไรก็ได้นั่นคือ คือความเชื่อนะครับขอ ขอโชคขอลาภนะมันได้มานะครับขอให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับนี่แหละครับคือพลังศรัทธามันจะ ค่อยๆแผ่ขยายออกไป นะครับแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆนะครับเหมือนงานบวงสรวงปีนี้นะครับที่ผ่านมาสิบธันวา ทุกคนรู้เลยว่านะครับองค์ปู่กำลัง มีบารมีองค์ปู่กำลังแผ่บารมีนะครับให้ลูกหลานได้เห็น นะครับเริ่มมีแรงศรัทธาพลังศรัทธาเกิดขึ้นนะครับคนเยอะขึ้นนะครับงานยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับแม้แต่วันนี้นะครับผมไม่คิดว่าบายศรีจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ นะครับเข้ามาเห็นตั้งตกใจ นะครับตกใจมากนะครับบายศรี นะครับเคยเห็นไหมครับแม่ดา บายศรีสิบหกชั้นฟ้า สูงเท่าฉัตรสิบหกชั้น นะครับแล้วก็ มีชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลพร้อมด้วยบายศรีเทพบายศรีพรหมนะครับบายศรีปากชางมีครบหมดนะครับบายศรี องค์ปู่นะครับสองข้าง นะครับก็มีมาให้ชมมีมาให้กราบไหว้วันนี้ นะครับนี่คือพลังศรัทธาจริงๆนะครับผู้ ผู้มีศรัทธานะครับไม่ได้อยู่แถวนี้ผู้มีศรัทธาอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นนักธุรกิจ จากจังหวัดร้อยเอ็ดครับที่เดินทางมานะครับย้ำอีกไม่ได้ทำครั้งแรก ทำที่อยู่ที่นี่ทำเป็นครั้งที่สามแล้ว นะครับมาด้วยรถ เนี่ยรถสิบล้อนะครับขนบายศรีมานะครับแล้วมาเย็บตรงนี้ไม่ได้หลับได้นอนทั้งคืนทั้งวัน นะครับแล้วก็แล้วเสร็จตามกำหนดเวลา นะครับ จง ยึดมั่นจงเชื่อมั่นนะครับด้วยใจของตัวเองนะครับมีศรัทธานะครับมันก็เกิดขึ้นนะครับถ้าเราไม่มีศรัทธามันไม่เกิดขึ้นหรอกครับ ใครไม่นับถือ นะครับ ที่มันจะไปเกิดปาฏิหาริย์ก็ไม่ใช่เกิดปาฏิหาริย์เฉพาะคนที่นับถือเท่านั้น นะครับนั่นคือความเชื่อของผม นะครับ เราพูดทุกอย่างพูดด้วยความจริงนะครับพูดทุกอย่าง พูดด้วยความศรัทธา ธูปเทียนท่านไม่ได้ซื้อนะครับแล้วแต่ศรัทธาท่านอยากจะมาร่วมบุญก็ใส่ตู้ถ้าท่านไม่อยากร่วมบุญก็ไม่เป็นไรมากราบไหว้มาขอโชคขอพร เฉยๆก็ได้ นะครับ เราคงต้องใช้เก้าอี้หนึ่งตัวมั้งครับอาจารย์ใช่ไหมโต๊ะโต๊ะไม่ใช่เก้าอี้หรือไม่ใช้ครับอาจารย์ไม่ใช้โอเคครับ นะครับ อาจารย์พ่อพราหมณ์เราวันนี้นะครับเป็นพ่อพราหมณ์จากคำชะโนดนะครับอยู่ทุกวันที่คำชะโนดใครไปวันไหนก็เจอ นะครับเป็น ผู้มีจิตศรัทธาผู้ผู้มีความเลื่อมใสในองค์พญานาค นะครับถ้าไม่มีความเลื่อมใสจริงไม่มาเป็นพ่อพราหมณ์ต้องบอกอย่างนี้ครับอาจารย์เป็นอาจารย์ ของ มหาลัยราชภัฏพระนครนะครับหลังจากเกษียณอายุราชการแล้วนะครับก็มาทำพิธี นะครับจบปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยปทุมธานีนะครับพ่อพราหมณ์จบปริญญาโทนะครับกำลังจะทำปริญญาเอกในไม่ช้านี้นะครับอนาคตต้องเรียกด็อกเตอร์พ่อพราหมณ์นะครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดี